สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้มาก็ห้าโมงป่ายแล้วเจ้า วันนี้นึ่งป่าอย่างเดียวเจ้า เพราะว่ากับข้าวของทอดเต็มตู้เย็นเลย มาพอตอนแรงเจ้าวันนี้ว่าเจ้าป้าจะได้กอเอาหลังเจ็ดซอกตาสองเซนลงเหมือนเดิม มาดูบรรยากาศรอบๆตอนนี้เจ้าน้ำท่วม นี่เจ้า น้ำท่วมหมดเลยเจ้า น้ำท่วมเยอะมาก <laughs> น้ำท่วมหนักขนาดเลยเจ้านาข้าวเหลือแล้วเจ้า ถ้ามันท่วมหลายๆวันนี่ข้าวตายหมดเลยเจ้า มาพอกำไรเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า โอ้ยโอ้ยกระโดดไปจนได้เจ้า <laughs> ได้สามสี่ตัวเจ้า <laughs> กระโดดเลยจะลวดกับเจ้าปลาไส้มนเจ้า ได้สองตัวเจ้า ได้ปลาขาป๊อกเจ้า โอ้ย ติดหลายขนาดเลยเจ้าปลาขาป๊อก หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ได้เจ็ดตัวเจ้าปลาขาป๊อกตัวงามขนาดเลยเจ้า เสียงฟ้าห้องมาแหมแล้วเจ้า โอ๊ยโอ๊ยอย่างดิ้นเจ้า โอ๊ย ได้สองตัวเจ้า ได้ปลาสร้อยมนกับปลาขาป๊อกเจ้า ดีมันมากระโดดเจ้ามันดิ้นยุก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 อยู่ในจำ โอ๊ยโอ๊ยปลาดิ้นแล้วเจ้าโอ๊ยโอ๊ยปลาอย่างเจ้า ได้ปลานิลเจ้า ปลานิลเจ้า ได้ปลาสลากหนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย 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 ได้สามตั๋วเจ้า ปลาสร้อยมนเจ้า เสียงฟ้าก็ฮ้องมาคะลึ่งคะลึ่งเลยเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า โอ๊ย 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 จ้าวป้าได้ปลาหลิมเจ้า หมานๆ เจ้า อึ๊บ ปลาหลิมกับปลาขาวเจ้า ปลาขาวติดนี่แหมตั๋วนึ่ง ปลาขาวป๊อกเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ได้ปลาขาวป๊อกสองตั๋วเจ้า ฟ้าก็ฮ้องขนาดเลยเจ้า <laughs> ป๋าฮู้ฝนแล้วเจ้า ติดหลายขนาดเลยเจ้า บ่ฮู้จะได้ก่อ <laughs> กำจ๋ำข่าวพอข่าวผ่อนเลยเจ้า โอ้ย <laughs> อย่างกับแหน่งเจ้า โอ้ย ปลาขาวตั๋วงามๆ เลยเจ้า โอ้ย สะเด็นเวินๆเจ้า ได้ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า โอ๊ยตายอย่างเจ้า <laughs> ปลาตะปลาอันขาวปอกกับปลาอันสไตล์เจ้า อึบเอาปลาอย่างเจ้า เอาเอาปลาสร้อยข้างลายหนึ่งอ๋อปลาสร้อยข้างลายตัวใหญ่หนึ่งตัวเจ้าปลาขาวติดตั้งนอก ตกไปให้เล่าปลาขาวป๊อกเจ้า สี่ตัวเจ้าจะได้ก่อน <laughs> ชอบไปติดลายตั้งปุ้นเจ้า ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเจ้าปลาซิวเอ้ยปลาขาวป๊อกกว่าจะเอาได้แต่ละกำเป็นตุกเป็นยากเจ้า
เข้าอยู่กะ
ได้สามตัวเจ้า
ได้อยู่หั่น
ได้ปลาขาวป๊อกปลาสร้อยข้างลายเจ้า
โอ้น้ำคนนักก็ว่าน้ำแห้งวะเนี่ย
น้ำเริ่มแห้งแล้วแต่ว่าเพิ่งมาย่นแต่เนี่ย
คนนักอะ
แต่น้ำน้ำน้ำโป่งแห้งแล้ว
มาย้อนนี่นะวะเนี่ยว่าจะนักมีแล้วนะ
แม่น แม่นแม่นแต่ว่ามันจะมีน้ำเนี่ย ยกเจ้า โอ้ยได้ปลาสร้อยข้างร้ายหนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างร้ายตัวใหญ่เจ้า โอ้ย ปลาสร้อยข้างร้ายสองตัวตัวใหญ่เลยเจ้า มานี่เงียบเงียบเลยเจ้านึกว่าจะมาได้ ตัวใหญ่ๆเลยเจ้า ปลาสร้อยข้างร้ายหนึ่งตัวเจ้า ได้ปลาสไตล์สองตัวเจ้า โอ้ยกระโดดไปโอ้ยกระโดดไปหมดเลยเจ้า <laughs> สองตัวเจ้าไม่ได้สักตัว ได้ปลาขาป๊อกสองตัวเจ้า โอ้ยโอ้ย กระโดดไปจนได้เจ้าจำเจ้าป้าฮักว่าใดนี่เจ้า นังแคก <laughs> ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า ไข่เต็มตั้งเลยเจ้า อย่างดิ้นแล้วเจ้า ดิ้นแล้วเจ้า ได้ปลาสร้อยข้างลายสองตัวแล้วก็ปลาขาวป๊อกหนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ได้แต่ตัวแต่ตัวเจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ้าป้าได้ปลาดุกเจ้า <laughs> ปลาดุกเจ้า ได้สามตัวเจ้า ได้ปลาสไตล์กับปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาสไตล์สองปลาขาวป๊อกหนึ่งเจ้า โอเคเจ้า วันนี้ปอแค่นี้ก่อน นี่เจ้ามาดูบรรยากาศบ้านของเจ้าป้าหนองอ้อ บ้านหนองเจ้าน้ำท่วมหมด ฝนก็มาตั้งหลังเจ้าป้านี่เจ้า อันนี้คือฝน นี่คือบรรยากาศกลางตรงกลางนา น้ำท่วมเข้าหมดเลยเจ้า นี่เจ้า น้ำท่วมหมดถึงสองฝั่งเลยเจ้า นี่รถเครื่องเจ้าป้า นั่นดอยนางนอนอยู่ตั้งหลังเจ้า นี่เจ้า เป็นทะเลสาบแล้วเจ้า โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อ โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า ว่าวันนี้เจ้าป้าจะได้นักก่อ วันนี้เจ้าป้าได้สักประมาณกิโลป่ายเจ้า นี่เจ้า ได้กิโลป่าย ได้ปลาดุกมาตัวปลาดุกก็ประหลาดประหลาดห่างกุดเนี่ยเจ้า ก็ได้ปลาหลิมได้ปลานิล ได้ปลาสร้อยปลาขาวเจ้า ปลาก็งามอยู่เจ้า <laughs> โอเคเจ้า มาถึงบ้านก็อีด <laughs> เพราะว่าไฟแรง ขอบคุณนักๆเจ้าติดติดตามรับชมเชิงเจ้าป้า มีอย่างก็เข้ามาอู้มาทักทายกันได้เจ้า บ่ได้ป้ากันเมินบ่ค่อยได้ลงมัน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำขึ้นน้ำนองผ่องน้ำแห้งผ่องป่าได้ผ่องได้ผ่อง แล้วบางทีเจ้าป้าก็บ่สบายผ่อง ก็เลยบ่ค่อยได้ไปบางทีไปบ่ได้ก็บ่ได้ทำคลิปถ่ายถ่ายมาแล้วก็บ่หมดก็มาเอาเจ้า โอเคเจ้า สำหรับป่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปกำเดียวเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้าป้าด้วยนะเจ้า แวะมาให้เป็นกำลังใจให้เจ้าป้ากัน เวลาเจ้าป้าลงคลิป ขอบคุณนักๆเจ้า แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย